ชาดกชาติที่158จุลปะโลภนชาดกหญิงทำบุรุษให้งมงวย บังอรน้อยระฆังทองเป็นผู้ลำผู้ล่อง ทำนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าลุ่มหลงในกามมากนัก เพราะกามทำชีวิตให้ยุ่งยาก พุทธศาสนาสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าต้องการความสุขอันแท้จริง ก็จงสลัดกามออกเสียให้หมด ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย โอ้ยละหนอ เดี๋ยวเอ้ย เดี๋ยวไปกำพระเจดีย์เด่นธรรมอยู่ทั้งกำขันวัดใหญ่ เจดีย์สร้างขึ้นใหม่ บรรจุพระสารีริกธาตุเจ้าขันจอมเงา นอพระองค์ขันจอมเงา นอพระองค์หงลอยเสิน เอ้ยนอ เอ้ยนอนอ โอ้ย นาง ละมาบัดนี้มาสิขอก้าวเรื่องผู้หญิงลวงมัวกามหญิงงามงามคนใดสิมักไปแนวนี้เมืองพระราณสีกวางนครหลวงขบายาใหญ่ มีกุมารเกิดไหมมีกุมารเกิดขึ้นบ่คือบ้านจะหมู่คน เกิดขึ้นมาเริ่มต้นบ่เห็นอยากกินนมบ่ให้ยิ่งมาบ่ายส่วนปากไก่ละนอแท้ จนมามีน้ำเอิญทรงพระนามเจ้างามคง ว่าอันนี้ติขั้นขะเท่ากุมารหน่อยซื้อบา16 ปีแล้วหน้ายังบ่ลำเล่หญิงบิดาหาหญิงงาม เอานางผู้งามเข้ามาอยู่ เอามาคั่วเอามาลมเอามาโคมเอามาขี่ เล่นมักจำหมู่มีสนุกเล่นม้วนกามพ่อได้ล่องแล้วขยำจนว่าลงไหล เห็นใส่ใดมากายกะเมียนลงทั้งคอน ย่อปะกอนเอาทั้งเงาเอามาฟันขันมาลาย จนว่าพระพ่อไทยบิดาเจ้ากะนายเนียงจับออกมาบอนแจ้งกะเลยไล่เล่าหนีทั้งกลุ่มมานาลี นาลี ไล่หนีจากเมืองบ้านไปอยู่เขาเขียวด่านโพธิญาณได้บวชโต คนผ่านพ่อริมน้ำเมนาทีแจ้งออกมาจังสี่หรือสีแห่งโพธิสัตว์ออกไปหาอาหารแห่งคุณผาดลาไม่ ต่อมาฤาษีไทยก็หอมาอีกตนหนึ่ง มาทะลวนทะลึงจนได้ว่าลวงกามฤาษีตนเที่ยวกามไปหามาก็เลยมาได้ลงมือกันสร้างในลวงกามห้ำหายฤาษีตนเดินย้ายหอมาอีกคืนที สิหอนี้กะบ่ได้ พอย่านกาว่าเสื่อมลง ก็เลยได้แต่วิ่งจนไปหอดวังกระเส สิหอไปทาง เจเมียมหาสมุทรคุณ เหินโตลงตกลงน้ำหัวกามเลยเสื่อม ฤาษีทางฝ่ายปีก็พอหูจะเรื่องยานเลยละปากเก้าตานผู้มาลวงอาสม หญิงได้มีชายชม ชายสมขอถือใจพระนางนองมาบำเพ็ญในห้องอยู่กลางดงคันพง ป่า ก็ยังหนีบ่พ้นผลตั้งใส่ผู้ชายยาสิลวงโพดหายแนวกามมาตันหา มันสิพาโตตกต่ำลงระวังไว้ สัพพยันเจสุขมิจะเสวะสัพเพกาเมบริจะเส ต้องการความสุขแท้สลัดกามไปห่างห่าง พากันทำโนโกสะอังคำวางไว้ เป็นส่วนกามให้วางไว้ เป็นเรื่องกามเด้อคนงามเอ้ย โอ้ยนอนอ โอ้ยนอ
พุทธศาสนาสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าต้องการความสุขอันแท้จริง ก็จงสลัดกามออกเสียให้หมด